คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดเทพนิมิตรนะคะ และเมื่อตอนนี้เนาะค่ะ อาจารย์ชัยญานะคะกำลังพามาเบิงนะคะ มาเบิงทางเขาเมืองลับแลนะคะท่านผู้ชม
หนองแซงสร้อยค่ะ ตำบลหนองแซงสร้อยค่ะ นี่คือ บริเวณ
เวียนหัวหน่อยเด้อค่ะ ข้างหลังเพิ่นกำลังไว้ให้ นั่งปฏิบัติ ครับ ปฏิบัติ นั่งสมาธิคือเพิ่นสร้างสรรค์ไว้ให้จังซี่แม่นบ่ครับ แม่นบ่ถ้าง่วงนอนกับหัวซักลงไปโลดแล้ว แม่นบ่
มองได้เนาะที่อาจารย์มานั่งประจำบ่อยๆค่ะ
อันต้นมาสิมากหม่องนี้ครับ
มองนี้แม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าฝนตกกับบ่รู้
ครับสิมากหม่องนี้
เป็นธรรมชาติได้ดีนะ มองนี่ก็เลี้ยวไป
จะมานั่งสมาธินั่งปฏิบัติ
หม่องนี้ครับ
เห็นวิวเห็นทิวทัศน์เนาะ
ครับมักหม่องนี้
นี่คือ
จะชอบตรงนี้คือมาปุ๊บแล้วมันจะเป็นเหมือนจิตผูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้
มานั่งปฏิบัติอยู่นี่ค่ะ
ตรงนี้นะ มันเย็นมันแบบ มันเหมาะ
ที่เข้าถึงนี่จิตผูกพันเติบจังเข้าถึง
มัน
เพราะว่านั่งอยู่นี่ก็ จะเลี้ยวลงไปก็สิเห็น
ครับ
ภาพวิว
ครับ
สวยงามข้างใต้ค่ะ
ไงล่ะวะเนี่ยส่งให้ลูกสาวบ้างเลยเนี่ยเออ
ส่งไปกรุงเทพก่อน
ครับ แต่ว่ามันจะเป็นเมืองลับแลอันพระอาจารย์จะบ่ให้ลูกกับพระอาจารย์เข้า ครับ แต่ว่าผู้อื่นนี่จะเข้าได้
อ๋อ
เพิ่นบ่ให้คือลูกกับพระอาจารย์
โอ้เป็นสั้น
ครับแม่
เป็นว่า บ่เข้าใจ
คือพระอาจารย์คือจะไม่ให้เขาจะไม่
ให้พระอาจารย์เข้าไป
ถ้าเราเข้าไปตรงนี้น่ะ มันจะ คนอื่นเพิ่นจะให้เข้าได้ครับถ้าเป็นลูกกับพระอาจารย์เพิ่นบ่ให้เข้า
เอ๊ะแปลก
ครับคือจะให้ยืนแค่ตรงนี้ ครับเพิ่นจะบ่ให้
เคล็ดลับเพราะ
บ่ฮู้ครับพระอาจารย์เพิ่นสิบอกไว้บ่ให้ลูกเข้ากับพระอาจารย์
กับมา
เออใช่ เพราะว่า
สวย
เขาว่าแต่
วิวอ่ะ
ครับ เป็นปากถ้ำ
อ๋อ สามารถเข้าไปได้บ่ค่ะ
อ่านมันเป็นอีกมิติหนึ่งครับ
อ๋อ
มันจะเป็นปากถ้ำ มันจะเป็น
อาจารย์ชัยยากับอาจารย์สงวน
เพิ่นบ่ให้เข้าไปข้างในครับ เพิ่นบ่ให้ย่างเข้าไปข้างใน
แต่ว่าคนอื่นจังซี่เข้าไปได้
แม่นครับ เพิ่นจะให้ยืนแค่ตรงนั้น
เข้าไปลองเบิ่งดูล่ะคุณแม่
ครับ เข้าไปได้ครับ ช่องยูทูบเข้าไปเบิ่งก็ได้ครับ เข้าไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิไป
ขออนุญาต เข้าไปเบิ่งครับ
คุณแม่สิพาไป ขออนุญาตเด้อค่ะ อันนี้อาจารย์ชัยยาเพิ่นอนุญาตแล้วนะ เพิ่นว่าเข้าไปเบิ่งได้นะคะ
ได้นะคะ เข้าไปบ่ได้ตั้งแต่อาจารย์ชัยยากับอาจารย์สงวน
อ๋อ นี่เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ
เป็นอีกมิติ
เป็นอีกมิติหนึ่งเนาะค่ะ
ประตูถ้ำเมืองลับแลค่ะ
ถ้ำเมืองลับแลนะครับ
เออ สวย เจ้าถิ่นเจ้าฐานขออนุญาตเด้อ บ่เป็นหยัง โอ้ย สิโชคได้ มันสิบ่ได้ร้อย 10 ล้านซะบ่เฮา
โอ้ คุณแม่เพิ่นว่าสิบ่ได้ 10 ล้านบ่ คุณแม่แบ่งแหน่เด้อค่ะ
จ้า
เอาขึ้นมาทางนี้เฮ็ด
แม่งวดที่ผ่านมาได้หลาย
เห็นเฮานำ
ห้าตัว ห้าตัวขาดทุน
คุณแม่ได้ 500,000
ห้าตัว
คุณแม่ได้แสน
เอาคุณแม่เบิ่งซ้ำนี่บ่
เอาสิเข้าไปไหนอีกที
จักแล้ว บ่แม่นเพิ่นเข้าไปได้อีกบ่
ลอง
ลองเบิ่งดูแม่
มันจะเย็น เย็นเบิบขึ้นจังหน่อย
ลองเดมือเข้าไปดูค่ะ
จะมีความรู้สึกเย็น เย็นขึ้นจังหน่อยบ่ครับตรงนี้นะครับ
ถอดรองเท้าไว้ก็ได้ มันสิย่างง่าย
เบิกทรัพย์มาแล้ว 300 ล้านเด้อพี่น้อง
ทรัพย์อยู่นี่ 300 ล้านเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ชัยยาเพิ่นเบิกมาไว้แม่นบ่
เพิ่นเบิกมาไว้นี่ 300 ล้าน คุณแม่เอาไป 10 ล้านแล้วบ่ค่ะ คุณแม่ว่าได้ 10 ล้าน
คุณแม่มา 30 ล้าน
อ๋อ
เจ้าของท่าซ้ายนี่
แบ่งผู้อื่นนำแม่ แบ่งผู้อื่นนำ
จ้า เจ้าของท่าซ้าย
เย็นอีหลีตัวล่ะ
แม่นบ่คุณแม่
แม่ได้หลายก็สร้างหลาย
แบ่งกัน
เดี๋ยวพี่เอาไปสร้าง
เย็นบ่
เย็น
เย็นค่ะ
ยื่นมือขึ้นไปจะเย็นนะครับ จะขนลุกนะครับ
ค่ะ เย็น
จะขนลุกเลยครับ
สาธุ
มีอากาศหรืออย่างแฝง
สาธุเย็น เห็นบ่
คือเพิ่นจัดแสดงให้เห็นนะครับ จะเย็นครับ
เออ แต่ลมมาเนาะ
คล้ายๆกันกับมัน
ลมมาเนาะค่ะ
เปิดพัดลมเนาะ
ค่ะ
จะเย็น
เพราะว่าตอนที่แรกแต่ว่าท่านได้ไปยืนอยู่หั่น บ่ทันเย็น บ่ทันมีลมเนาะแม่เนาะ
นี่มายืนอยู่นี่เย็นสบายเลยค่ะ สาธุ
รับรู้แล้วค่ะ รับรู้ค่ะ
เอาเย็นอีหลีเขามัน
เย็นค่ะ มันนี่เย็นคือเปิดพัดลมนี่แม่
เย็นคือจังอันอยู่ในแอร์นี่
เย็นเนาะ
จ้า
ครับ
เย็นคือมีแอร์นี่แม่ โอ้
ค่ะ เย็น เย็นเขามาเนี่ยนี่
ดีดีดี
เพิ่นก็ว่าเป็นอีกมิติหนึ่ง
มาเปิดโชคเปิดลาภนะครับ
อันนี้เป็นมิติหนึ่งของเมืองลับแลเด้อค่ะท่านผู้ชม เขามาอยู่นี่เย็นสบาย คืออยู่ในห้องแอร์นี่ล่ะ
แม่น
เย็นเนาะ
จ้า
เย็นดี
คือแอร์ คือแอร์บ้านเขา คือของ
คุณแม่สิเบิกจักล้านค่ะงวดนี้
อ๋อ งวดนี้เบิก 5 ล้านก็ โอ้ 6 ล้าน 6 ล้าน
ค่ะ 6 ล้าน แบ่งกันเนาะค่ะ
จ้า แบ่งกัน
เพราะว่าอาจารย์ชัยยาเพิ่นเบิกมาเพื่อ 300 ล้านแล้ว
กับแบ่งกัน
แบ่งกันว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเพีย 6 ล้านก่อนมื้อน่ะ
ค่ะ
จ้า สาธุ สาธุ
สาธุเนาะแม่เนาะ สาธุ สาธุเนาะค่ะ
ได้สุคน ได้สุคน
เหลือ 200
ได้สุคนเนาะ
ได้สุคน
94 ล้าน
ได้เท่าไหร่แม่เก่าแม่สาวที่หลังหมู่บ่ยาก แม่ที่หลังดังกว่า ให้เพิ่นเอาหมดแล้ว แม่เสียวเศษมันก็ได้ดอก บ่เป็นหยัง
เย็นดีเนาะ
เย็นสบาย เย็น
อาจารย์ชยาเราบอกว่าได้ทุกคน
แม่
น่าจะทั่วถึงกันทุกคน
จ้า ได้ทั่วถึงแหละ
แต่ว่ากะสิพิเศษแน่ ผู้ที่ขึ้นมาถึงกะสิอาจจะได้หลายแน่
สาธุ
เนาะ แม่นบ่แม่
เบิ่งในนั้นบ่เป็นผู้จังซี่ได้ เบิ่งซี่แล้วผู้งามมองตอง
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณ เบิ่งใน YouTube
เพราะว่าคันเพิ่นพาขึ้นมาก็ต้องเห็นใน YouTube นะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะอยากหามมาจังหน่อยแน่ ก็พอดี คันบ่แม่นอาจารย์ชยาก็บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งนะครับ
เพิ่นต้องอนุญาต เพิ่นต้องขออนุญาตเฮา
ค่ะ
แล้ว
แม่น
จ้ะ เฮาก็เลย
ดีแล้ว อนุญาตก็ขึ้นมาบ่ได้เนาะ
แม่น ดีด้วย เย็น
บ่แม่นเรามาดูแล้วบ่
มาดูหลาย เพิ่นมาดูแล้ว
เค เค
เค เค
จ้ะ มันลอยแล้ว อาจารย์ชยาลอยแล้ว
ไป เฮาก็ลงไปได้เห็น
ไปตามเราไป
ค่ะ คุณแม่ก็อยู่นี่บ่ค่ะ
บ่ค่ะ แม่ก็ฮอดแต่มาจากตราดพุ้น มาแต่ตี 1 บ่แม่นดอก ความจริงบ้านเกิดก็อยู่เมืองละเอ็ดนี่ล่ะ
ติ
ค่ะ และหลานก็อยู่อุดร พอดีกับติดในเพจในคลิปนี่แหละ
กับเบิ่งใน YouTube นี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
ยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
เห็น เคยเห็นหมดแล้วเนี่ย
แต่วันนี้ขนาดอะไรรวยๆ แม่มักเบิ่งไปซั่นเด้น่ะลงท้าย
ก็แม่นอยู่ อันใดรวยนี่
นามสกุลแม่จำบ่ได้ว่าเบิ่งของไผแม่
นามสกุลพารวย เอามาโลด เบิ่งมาโลดแม่
เอ้า ย่านเธอบอก ย่านแต่ติดตามบ่พอ กดติดตามบางที ไอ้เปิดกระดิ่งเทื่อเดียวก็สิไปเปิด
แม่น
มันเป็นปิดตัวต้นนี่
กดจนซ้ำจนซ้อนจริง
เออ ก็ทำ
เบิ่งช่องได้ไปแชร์
ก็นั่นน่ะอยู่เรียนจบอยู่สารคาม
ปีใดครับ
ปีหนึ่ง
แม่จบอยู่สารคามก็ได้
ค่ะ เรียนจบไอ้นั่น อาชีวศึกษามหาสารคาม
อันนี้วิไลครูคนละอัน
18 บอก หมู่พวกเยอะแยะ หมู่พวกเยอะ เป็นสอบ บกส สูง แล้วก็ได้เป็นผู้อยู่ด้วยล่ะ
จบเขาบอกอยู่สารคาม
ไป 6 ล้านนะคะ
ไปบัดนี้เฮา
ต่างคนก็ต่างรอคอยความหวังโชคลาภนะคะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงซื้อ ลำลำรวยๆ ทุกผู้ทุกคนไปนำกันเด้อพี่น้อง FC แฟนช่องนะคะ ก็เป็นตามองอัพสัญญาณอยู่ นี่โขดหิน
ค่ะ ท่านผู้ชมอยู่ไกลอยากมาเที่ยวก็ได้เนาะค่ะ
หินโขดถ้ำ
อาจารย์ชัยญาก็ว่าสถานที่นี่เป็นสถานที่
นี่คือถ้ำนาคาแม่นบ่ครับ
ค่ะ นี่คือถ้ำนาคาเลยตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ คือกันเลยกับ
มันคือกันที่ครับ
ค่ะ คือกัน คือกัน
โอ้ ผู้ใดขึ้นมาอายุยืนว่าซั่นค่ะ
อาจารย์ อายุยืนก็ต้องให้มีตังค์ด้วยนะ ยืนแล้วไม่มีกินก็ไม่ได้
อาจารย์ชัยยาเพิ่นว่าผู้ใดขึ้นมาที่นี่ เอฟซีอยากมาเที่ยวก็มาเด้อ
โอ้ สิลงได้
อยากให้กดติดตามทุกช่องนะสิครับ อยากให้ถือว่าเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ครับ เพราะว่าที่มาอยู่จุดๆ นี้ได้ก็เพราะช่องยูทูบที่เพิ่นแพร่กระจายข่าวให้ เป็นสะพานบุญข่าวให้นะครับ อันนี้นะครับ ที่มาอยู่ตรงนี้ ที่ได้มาสร้างตรงนี้ ญาติโยมได้ขึ้นมาเห็นตรงนี้ ก็เพราะว่าช่องยูทูบที่เพิ่นได้มาแพร่ เฮาได้เห็นอยู่ทางบ้าน เฮาต้องขอบคุณช่องยูทูบหลายๆ ช่องนะครับ ที่ได้เพิ่นมาทำข่าว ได้มาถ่ายทอดอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จังใดก็สิได้ <laughs> ขออนุญาตเนาะ เบิ่งมื้อนี้ก็แต่งตัวบ่อันนี้ปานใด มื้อนี้
แต่งตัวตามสบาย
แม่น มื้อนี้ก็ตามสบาย ก็ขึ้นมาก็เฮาย่างเลาะ ผู้ใดมาอยู่นี่มื้อหนึ่งก็สิอายุ 100 ปีครับผม
สาธุ
แบบ
อากาศสิอยู่ 10
อากาศดี อากาศดีครับ
จะอยู่โดน
แม่น มันจะฟอกไต ฟอกล้างสารพิษเฮาครับ เฮาสิฮู้ครับ คืออยู่นี่แบบสบาย
ได้รับออกซิเจน
แม่น แม่น
อากาศดีๆ
ธรรมชาติล้วนๆ ครับ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับ ธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติล้วนๆ เลยนะครับ
สุมิตานะคะ
ครับ อยากให้มาเห็น อยากให้ขึ้นมาเบิ่ง อยากให้ขึ้นมาเห็น ผู้ใดที่อันเบิ่งช่องยูทูบอยู่ ถ้ายังตัดสินใจบ่ได้ ก็ให้รีบฟ้าวตัดสินใจนะครับ ฟ้าวตัดสินใจมานะครับ ให้ตัดสินใจมาโลด บ่ต้องไปลังเลหยัง มื้ออื่นไปเลย ชวนลูก ชวนผัว ชวนพ่อ ชวนแม่มา ขึ้นมาเบิ่งครับ เป็นสายบุญสายบารมีนำกันนะครับ อันนี้ฮะ กะจังใดกะขอฝากไว้เนาะ อยู่หม่องนี้กะคือสิมีคลื่นมีสัญญาณอยู่เนาะ
มีค่ะ
ครับ
มีค่ะ ตรงนี้
มีอยู่ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกช่องนะครับ กับที่มาถ่ายทำมื้อนี้นะครับ จังใดกะผมก็จะขอตัวก่อนนะครับ เพราะว่ากะพายางเหงื่อเต็มตัว บ่แม่นหยังดอก ก็สิได้ไปอันพักผ่อน
เตรียมงานนำเนาะค่ะ
ครับ เตรียมงานนำครับผม จังใดก็ขอขอบคุณสะพานบุญนะครับ ทุกช่องนะครับ ทางบ้านก็ขอ ให้กดติดตามสะพานบุญทุกช่องไว้ในเด้อครับ กับผมก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ FC ทุกช่องที่ให้ความติดตามนะครับผม เป็นยังบุญ เป็นยังบารมีที่ได้มาสร้างตรงนี้ บ่แม่นบุญผม บ่แม่นบารมีผมผู้เดียว เป็นบุญเป็นบารมีของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะขึ้นมาบ่ ท่านจะเปิดใจบ่ ท่านอยากเห็นบ่ ท่านอยากทำบุญบ่ และท่านอยากรวยบ่ แค่นั้นนะครับ ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อค่ะ ท่านผู้ชมได้ยินชัดเจนแล้วนะคะ อยากรวยบ่เนาะค่ะ คำนี้คือทุกคนคือสิอยากรวยเนาะค่ะ ขึ้นมาเด้อค่ะ อย่าลังเลนะคะ อย่าลังเลนะคะ พรุ่งนี้พิธีเริ่ม 2 โมงเช้า 8 นาฬิกานะคะ พิธีระเบิดกรรมนะเนาะค่ะ ท่านผู้ชมฟังแค่พิธีกะเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ